สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ นี่เป็นคลิปวิดีโอ Reshoot นะครับ จะเรียกว่า Retake หรือว่า Repost ก็ได้นะครับ ตัวนี้คือมีด KA-BAR USMC Fighting Knife นะครับ ซึ่งผมเคยอัพรีวิวไปในช่องแล้ว แต่ว่าคลิปเก่ามัน Upside Down นะครับ มันหัวทิ่ม ผมก็เลยมาถ่ายรีวิวใหม่เลยนะครับ เพราะมีดเล่มนี้เป็นมีดของผมเองนะ ผมจะหยิบมาถ่ายรีวิวตอนไหนใช้งานตอนไหนก็ได้นะครับ เรายังมีคลิปอีกหลายอันเลยที่ยังคงตีลังกาหรือว่าหัวทิ่มอยู่นะครับ พวกนั้นก็ถ้ามีโอกาสก็จะนำมาถ่ายรีวิวใหม่เลยนะครับ บรรยายใหม่เลย แล้วอันเก่าผมจะลบคลิปทิ้งไปเลยนะครับ ต้องขอโทษหลายๆคนที่เข้าไปคุยในคลิปนั้นด้วยนะครับ แสดงความคิดเห็นเพราะว่าก็จะต้องหายไปด้วยนะครับ แล้วก็ยอดวิวในคลิปนั้นก็จะหายไปด้วย อย่างคลิป KA-BAR ตัวเนี้ยที่เคยลงไปเนี่ย ยอดวิวปัจจุบันเนี่ย สี่พัน กว่าวิวแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าพออัพใหม่แล้วจะมีคนมาดูซ้ำอีกหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะเรียบเรียงแล้วก็ให้รายละเอียดได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ มีดเล่มนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ สามพัน ต้นๆถึงกลางๆนะครับ ไม่ว่าจะซื้อจากเว็บไซต์ไหน หรือว่าจากร้านไหนก็ตามราคาควรจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่านี้เป็นมีดปกติธรรมดาไม่ใช่เวอร์ชั่นรุ่น limited หรือว่ารุ่นเฉลิมฉลองครบรอบอะไรนะครับ เป็นรุ่นธรรมดา ซึ่งกล่องก็จะต่างๆกันไปนะครับ บางยุคก็จะเป็นสีดำหรือว่าจะเป็นลักษณะอย่างอื่น แต่ว่าตัวนี้จะมาเป็นกล่องกระดาษสีขาว แล้วก็จะมีกราฟิกเป็นรูปดีไซน์ของมีดนะครับ ซึ่งก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีลักษณะเป็นตัวใบมีดอยู่ด้านหน้า แล้วก็จะเป็นแทงหรือเป็นด้ามนะครับ ยาวมาด้านหลัง มีตัวโบลต์ยึดอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งก็จะมีด้ามหุ้มอยู่อีกทีหนึ่ง ซึ่งในนี้ก็จะบอกว่าใบยาว เจ็ด นิ้วนะครับ คือเป็นขนาดเท่าของจริงหรอมั้งนะครับ ประมาณนั้นเนาะ มีดเล่มนี้เป็นมีดที่ผลิตในสหรัฐนะครับ ในอเมริกา โดยจะผลิตโดยบริษัท KA-BAR นะครับ หรือว่า KA-BAR บางคนเรียก K A B A R KA-BAR แต่ว่าจริงๆมันอ่านว่า KA-BAR นะครับ ซึ่งบริษัทดั้งเดิมจริงๆเนี่ยคือบริษัท Union Cutlery นะครับ ก่อตั้งมาน่าจะเป็นร้อยปีแล้วนะครับ แต่ว่าตอนหลังก็มาเปลี่ยนชื่อเป็น KA-BAR นะครับ ซึ่งก็จะมีที่มาจากน่าจะเป็นนายพรานหรือว่าอะไรสักอย่างที่เขาไปล่าสัตว์ แล้วเขาก็เขียนจดหมายมาว่าเขาใช้มีดของบริษัทเนี้ยฆ่าหมีนะครับ แล้วมันจะมีตัวหนังสือที่ลบเลือนไปเหลือแต่คำว่า K A B A R คือ Kill a Bear อะไรประมาณนี้นะครับ นั่นก็เป็นที่มาของชื่อบริษัทนะครับ เขาก็ตั้งว่าคนจะเรียกมีด KA-BAR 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 อยู่เยอะ เขาก็เลยเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นบริษัทนี้ไปเลย รหัสข้างกล่องตัวนี้เป็น ศูนย์ สอง dash สิบสอง สิบเจ็ด นะครับ ก็คือ ศูนย์ สอง dash หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด ครับ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด Made in ยู เอส เอ นะครับ ซอง Sheath Made in Mexico ทำในเม็กซิโก หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นใบเรียบด้ามหนังแล้วก็ซองหนังนะครับ เปิดกล่องมาจะเห็นว่ามีมีดกับซองหนังมานะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเป็นแผ่นพับคู่มือนะครับ อันนี้เป็นปลอกมีดจริงๆมีดมันจะอยู่ในลักษณะคือใส่อยู่ในซองกระดาษแบบนี้นะครับ เสียบอยู่ แต่ว่าตัวซองก็จะวางแยก เพราะว่ามันจะเป็นสนิมนะครับ แล้วก็มี เป็นนะครับ Ka-Bar was there คือสงครามโลกครั้งที่สองนะ มีดพวกนี้ก็ถูกผลิตแจกจ่ายให้กับทหารนะครับ แล้วก็ให้ใช้งานในการต่อสู้นะครับ ในสมรภูมิต่างๆ เดี๋ยวมาดูที่มีดกันนะครับ โอเคนะครับ มีดในซีรีส์นี้นะครับ ก็จะมี variant หรือว่า option ให้เลือกเยอะเลยนะครับ ทั้งด้ามที่เป็นวัสดุสังเคราะห์สีดำ แล้วก็ปลอกเป็นวัสดุสังเคราะห์แข็งเป็นพลาสติกแข็งนะครับ รวมถึงฟันหยักฟันเรียบอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดก็มี แล้วก็จะมีซองหนังด้ามหนังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวนี้นะครับ variant มันจะเป็น หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด นะครับ สิบสอง สิบเจ็ด ก็คือจะเป็นด้ามหนังนะครับ หนังอัด แล้วก็ซองก็เป็นซองหนังสีน้ำตาล ปั๊ม KA-BAR แล้วก็เป็นโลโก้นะครับ สัญลักษณ์ประจำนาวิกโยธินสหรัฐนะครับ เรามีตัวย่อว่า USMC ย่อมาจาก United States Marine Corps นะครับ ซึ่งบางคนเรียก Marine Corps Marine Corps มันไม่ใช่นะครับ มันอ่าน มันเขียนว่า C O R P S ก็จริงนะครับ แต่ว่า C แต่ว่ามันไม่ได้อ่านว่า Corp นะครับ มันอ่านว่า Corps เฉยๆนะครับ คือมันเป็นหน่วยนาวิกนะครับ ซึ่งนาวิกโยธินเองก็จะเป็นหน่วยย่อย ไม่ใช่หน่วยย่อยสิ มันเป็นเหมือนเป็นพี่น้องกันกับ ยู เอส เอ็น หรือว่า United States Navy นะครับ กองทัพเรือสหรัฐ คือเขาจะทำงานเหมือนกับมีบางส่วนที่เกี่ยวๆกันอยู่นะครับ แล้วก็ ยู เอส Marine เนี่ย United States Marine เนี่ย ก่อตั้งมาตั้ง สองร้อย กว่าปีแล้วนะครับ ถ้าเป็นเขาเรียกว่าปฏิบัติการนอกภาคพื้นนะครับ ก็จะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ก็คือ สองร้อยสี่สิบ สี่สิบหก ปีแล้วนะครับ ตั้งมาจนถึงปัจจุบันเนาะ แล้วก็รู้สึกจะเดือนพฤศจิกา แต่ผมจำวันก่อตั้งไม่ได้วันที่ สิบ หรือว่ายังไงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกองกำลังประจำการในประเทศนะครับ ก่อตั้งวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด สองร้อยยี่สิบสาม ปี เกือบประมาณ สองร้อยยี่สิบสาม ปีนะครับ ก็ <coughs> นานแล้วนะ ตั้งแต่ก่อตั้งประเทศสหรัฐมาประมาณ สี่ห้า ปีก็ก่อตั้งหน่วยนี้ขึ้นมา ซึ่งก็เป็นหน่วยทหารนะครับ กำลังรบที่ค่อนข้างจะมีบุคลากรเยอะด้วย ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด มานะครับ เขามีการอัปเดตว่ามีกำลังพลถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าคนเลยนะครับ เป็นกำลังสำรองประมาณ สามหมื่นแปดพัน คนนายนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นกำลังหลัก แล้วก็ปฏิบัติการในภาคพื้นทั่วๆไปนะครับ ทั้งในและนอกประเทศสหรัฐ ซึ่งก็เราก็จะเห็นกันดีนะครับ ก็มาดูกันที่ตัวมีดต่อนะครับ ซองเป็นซองหนังสีน้ำตาลผลิตในเม็กซิโก ซึ่งเป็นหนังแท้นะครับ เป็นหนังแท้เลย แล้วก็ตัวมีดก็จะมี ห่วงเข็มขัดนะครับร้อยเข็มขัดขนาดใหญ่ ซึ่งอันนี้จะเป็นมีดโบราณอ่ะเนาะมันก็จะดีไซน์แบบใช้วัสดุโบราณ แล้วก็ ดีไซน์ก็จะดูเราคุ้นเคยในภาพข่าวนะครับ แล้วก็ในเกมในอะไรเงี้ยจะเห็นอยู่บ่อยเลย ซึ่งห่วงเข็มขัดก็จะใหญ่มากนะครับ สามารถจะร้อย field belt นะครับ เข็มขัดหนัง เข็มขัดใช้งานใน outdoor อะไรเงี้ยได้เลยนะครับ มีหมุดยึดมาทั้งหมดเลย แล้วตรงปลายจะมีรูระบายความชื้นแล้วก็หนามด้วยในกรณีที่มีดชื้นนะครับ ใช้งานเปียกๆอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูข้างใน ส่วนตัว retention นะครับ ก็คือใช้ตัวสายรัดที่เป็นหนังเหมือนกันนะครับ เราจะใช้งานมีดก็ ดันตัวสายรัดที่เป็นกระดุมแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวมีดออกมาจากซอง ซึ่งซองก็จะเป็นแบบ กลับด้านไม่ได้นะ อยู่ด้านขวาเท่านั้นนะครับ คือคนถนัดขวาใช้ แต่ซ้ายก็ต้อง พกกลับอีกด้านหนึ่งนะซองมันไม่ได้เป็นแบบพลิกกลับด้านได้ ตัวมีดนะครับก็เป็นมีด fighting knife หรือว่า combat knife นะครับ มีดใช้งานจะเป็น combat utility ก็ได้นะครับ ใช้งานทั้ง ต่อสู้นะครับ ใช้แทงกันนะครับ รวมถึงใช้ ใช้งานทั่วๆไปนะครับ ในแคมป์ในค่ายทหาร ซึ่งตัวมีดเองก็จะมีความยาวประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณฟุตนิดๆ หรือว่าเกือบจะฟุตหนึ่งนะครับ ส่วนใบมีดเนี่ยตั้งแต่บริเวณกาดข้างล่างนี้นะครับ ยาวจนถึงปลายนะครับ อยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับ เจ็ด นิ้วก็ จะมีความยาวที่ค่อนข้างยาวแล้วกับมีด บางคนถนัดมีดพกเล็กๆเนี่ย อันนี้คือถ้าแทงมิดมิดใบเนี่ยตายแน่นอนนะครับ หรือว่าใช้ฟาดฟันต่อสู้กันเนี่ย ขนาดนี้เป็นขนาดที่ ใช้งานได้กำลังดีเลยนะครับ ไม่สั้นไปไม่ยาวไป น้ำหนักมีดทั้งหมดอยู่ที่ สามร้อย สามร้อย กรัมนิดๆ สามร้อยสิบ กรัม สามร้อยห้า กรัม อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า นะครับ ประมาณนั้น สามร้อย กรัมนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ สามร้อย กรัม แล้วก็ ความยาวทั้งหมดเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าประมาณ หนึ่ง ฟุตนะครับ ประมาณ สามร้อยห้า มิลลิเมตร ก็คือประมาณ หนึ่ง ฟุตนั่นแหละ สามสิบ เซนติเมตร กับอีก ห้า มิล อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง ฟุต ใบยาว เจ็ด นิ้วก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ความหนาของใบอยู่ที่ สี่ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนเหล็กหรือว่าโลหะที่ใช้ผลิตใบมีดตัวนี้เป็น หนึ่งเก้าเก้าห้า High Carbon Steel เป็นโลหะ เป็นเหล็กนะครับ เหล็ก ซึ่งมีค่าความแข็งอยู่ที่ ห้าสิบหกถึงห้าสิบแปด Rockwell นะครับ เอช ซี ซึ่งถามว่าทำไมใช้เหล็กแบบนี้นะครับผลิต เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ด้านโลหะศาสตร์เนี่ยเขาไม่ได้มีโลหะหลายเบอร์เหมือนปัจจุบันที่แบบมีเป็นพันๆแบบเลยนะครับ Maxamet เอ็ม เก้า เอ็ม สามเก้าศูนย์ อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นอื่นๆนะครับ เมื่อก่อนเขาก็จะใช้เหล็ก หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แล้ว หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ ผลิตใบมีด ซึ่งก็ได้รับความนิยมเนื่องจากโลหะไฮคาร์บอนพวกนี้มันมีค่า toughness นะครับ toughness คือค่าความแกร่ง ความแกร่งคืออะไรนะครับ hardness คือความแข็ง toughness คือความแกร่ง toughness คือค่าที่โลหะสามารถจะรับ ต่อความเครียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนหรือว่าการกระแทกการสั่นสะเทือนนะครับ ใช้งานก็มีดพวกนี้ไม่ได้ใช้ต่อสู้กันอย่างเดียว บางทีทหารเองก็ใช้เหลานะครับ ไม้ทำ กับดักหรือว่าใช้เตรียมอาหารหรือใช้ทำอย่างอื่นนะตัดนู่นตัดนี่ในค่ายในแคมป์นะครับกึ่งๆจะเป็นมีด survival ซะด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าหลักๆ แล้วก็จะเป็นมีดที่ใช้ติดตัวทหารไปในยามที่ต้องไปรบนะครับ ติดอยู่ที่เอวบ้าง ติดอยู่ที่เสื้อเกราะอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับ ซึ่งก็ ใบมีดก็จะมีความจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องคำนึงถึงเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับ มากกว่าความแข็ง แล้วก็ถ้ายิ่งแข็งมากเนี่ยมีดก็จะมีความเปราะมากด้วยนะครับ มันทำให้เปราะแตกง่ายบิ่นง่าย แต่ว่ามีดที่ทำด้วย หนึ่งเก้าเก้าห้า หรือว่า หนึ่งศูนย์เก้าห้า High Carbon Steel เนี่ย มันจะมีลักษณะพิเศษก็คือตัวของคมมีดเนี่ยมีความคมรักษาความคมได้ค่อนข้างดี แต่ว่าลับกลับคืน resharp เนี่ยไม่ได้ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะต้องการลับมีดในสนามรบ หรือว่าในพื้นที่ที่จำกัดเนี่ยใช้เวลาลับไม่นานนะครับ มันก็คมแล้ว แล้วก็ตัวของความแข็งหรือว่า toughness ของเหล็ก หนึ่งเก้าเก้าห้า นี้มีความแกร่งนะครับ ค่อนข้างเยอะ คือมันไม่ได้แข็งมากอย่างเดียว มันยืดหยุ่นด้วยนะครับ มันก็จะไม่หักไม่บิ่นง่ายๆ ในขณะที่ใช้งานในสนามรบ ส่วนทรงใบมีดตัวนี้เป็น clip point นะครับ ซึ่งก็ เป็นมีดในอุดมคติแหละนะครับ มีดทหารในอุดมคติ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าบริเวณปลายของมีดนะครับ จะมีการทำ swedge หรือว่าเป็นการ ลดความชันของตัวหลังมีดนะครับ ตรงมาอย่างนี้แล้วมาฟึบแบบนี้นะครับ เชิดขึ้นนิดนึง แต่ว่ามีการเว้า แล้วก็ด้านข้างก็มีการปาดนะครับ พื้นที่เนื้อโลหะด้านบนออกให้ปลายมีความบางลง ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการแทงผ่านวัตถุหรือว่า สิ่งที่มีความเหนียว อย่างเช่นต้นไม้นะครับ หรือว่า ร่างกายคน บางทีใช้ล่าสัตว์อะไรเงี้ย แทงทะลุหนังสัตว์อะไรแบบนี้ได้นะครับ ก็ คือมีดมันแกร่งนะครับ หนาสี่มิลก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้หนามาถึงปลาย แล้วก็ตัวปลายเองจะมีความเพรียวทำให้แทงทะลุ ตัดผ่านของที่มีความหนาแน่นได้ ร่างกายคนอะไรเงี้ย แทงจึกเข้าไป หรือว่าล่าสัตว์อะไรเงี้ยนะครับ ส่งตรงนี้ก็จะมี fuller หรือว่าเป็นร่องเลือด บางคนจะคิดว่ามันเป็นร่องที่เอาไว้สำหรับเวลาแทงเข้าไปแล้วเลือดมันก็จะไหลออกมาตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะ แต่คิดว่าการทำแบบนี้คือมันเป็น ดีไซน์ที่ช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของใบเวลาใช้งานเนี่ย ถ้าเป็นใบเรียบๆธรรมดาเนี่ยมันก็อาจจะ flex นะครับ แต่ว่าถ้ามีร่องแบบนี้มันก็จะเพิ่มความแข็งแรงของข้างใบมีดได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วย แล้วก็ลดน้ำหนักของเนื้อวัสดุลงด้วยนะครับ ของแท้มันก็จะเป็นร่องที่มันเป็น แอ่งสกู๊ปแบบนี้นะครับ ของปลอมมันจะงานหยาบกว่านี้เยอะ ส่วนการขัดคมตัวนี้น่าจะเป็น flat grind นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น flat grind หรือว่าเป็น Scandi grind เป็น convex grind หรือว่าอะไรนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็น flat grind แหละ นะครับ แล้วก็ผิวใบมีดตัวนี้ใช้วิธี powder coat สีดำนะครับ ซึ่งเป็นดำเมทัลลิกนิดๆนะ อันนี้จะมีความต่างกันอีกก็คือ ถ้าเป็นของ Army เนี่ยจะเป็น epoxy coat นะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจเป็น epoxy หรือเปล่า ผิวงานใบมีดก็จะออกแนวเนียนๆหน่อยนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือจะมี USMC นี่เป็นมีดแท้นะครับ ถ้าเป็นของปลอมก็จะเป็นฟอนต์อีกแบบหนึ่งพิมพ์หัวทิ่มบ้างอะไรบ้าง ส่วนด้านนี้ก็จะมีชื่อบริษัทนะครับ K A B A R นะครับ Ka-Bar Olean New York นะครับ เอ็น วาย คือ New York ส่วนการ์ดมีดหรือว่าตัวกลั่นนะครับ คนไทยเรียกกลั่นแต่ผมไม่ถนัดเรียกแบบนั้นเลยนะครับ ก็เป็นตัวป้องกันมือสไลด์ไปโดนด้านหน้าเวลาแทงนะครับ แล้วมันลื่น ก็จะเป็นการ์ดที่ทำด้วย carbon steel นะครับ เป็นเหล็ก แต่ว่าจะมีความโค้งลงนิดนึงนะครับสองฝั่งเลย แล้วก็จะมี grip ที่เป็นหนัง อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่น หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด ก็คือ grip หนังนะครับซองหนัง ฟันเรียบนะครับ ใบมีดเรียบ ด้ามก็จะเป็นหนังอัดสีน้ำตาลนะครับ แข็งๆเลยนะครับ แข็งปักเลย ซึ่งอันนี้คือถ้ามีความชื้นอะไรก็จะสีเข้มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น full tang แหละ แต่ว่ามันไม่ได้เป็น full tang เต็มๆนะ มันจะเป็นก้านผอมๆมาข้างใน แล้วก็ตรง pommel หรือตรงส้นมีดนะครับ ตรงนี้จะเป็นกลมๆ จะสังเกตว่าจะมีส้นมีดโผล่มาตรงนี้ แล้วเขาใช้ตัวแท่งสเตนเลสหรือว่าโลหะนะครับ แหย่ไว้ให้ตัวมีดเนี่ยยังอยู่ในด้ามไม่สไลด์ออกมาด้านหน้า ซึ่งก็ทำให้มีดมีความแข็งแรงนะครับ อยู่ในมือเวลาใช้งาน ใช้กวัดแกว่ง ใช้ตวัด ใช้แทง ใช้เป็นอาวุธนะครับ ได้น้ำหนัก สามร้อย กรัมนะครับ โดยประมาณ สามร้อยห้า กรัม หรือว่ายังไง สามร้อยสอง กรัม อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ทำให้มีดมีความคล่องแคล่วนะครับ ในการใช้งานเป็นทั้งอาวุธต่อสู้กันคนกับคน หรือว่าคนต่อสู้กับสัตว์ หรือว่าใช้ล่าสัตว์นะครับ แล้วก็ตัวใบมีดคมมีดเองก็มีความยาว เยอะมากพอที่จะใช้งานเป็นมีด utility นะครับ ในค่ายในแคมป์ไม่ว่าจะเป็นการตัดผ่าเหลาไม้ทำกับดักทำที่พักนะครับ ล่าสัตว์หรือว่าใช้ต่อสู้กันระหว่างทหารกับทหารด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นมีดอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งหลับตาก็นึกถึงมีดทรงแบบนี้นะครับ ในเกมในอะไรก็จะเห็นกันบ่อยนะครับ จะมี variant เยอะด้วยนะ มี ยู เอส Navy นะครับ ยู เอส Army แล้วก็มี ยู เอส Marine นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น ยู เอส Marine เหมือนเป็นรุ่นทั่วๆไปนะครับ สีดำสีอะไรก็มี แต่มันจะเป็นอีกรหัสหนึ่ง ฟันหยักครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็มี แล้วก็อื่นๆนะครับ ซึ่ง Ka-Bar เองผมก็ซื้อตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ มีตัวนี้ตัวแรก แล้วก็ยังไม่ได้ซื้อตัวอื่น แต่อนาคตมีมาแน่นอนนะครับ เพราะผมเองเนี่ยชอบ Fixed Blade เหมือนกันนะ ไม่ได้ว่าชอบโฟลเดอร์อย่างเดียวนะครับ นี่ก็เป็นมีด Combat Military นะครับ Knife นะครับ ซึ่งเป็นมีดใช้งานของทหารนะครับ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง จนถึงปัจจุบันก็ยังมีใช้งานอยู่นะครับ ก็เป็นมีดที่ดูดีมากตัวหนึ่ง ไม่ใช่รุ่นพิเศษอะไร ไม่ใช่แบบรุ่นครบรอบร้อยปีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม reshoot อันนี้อันใหม่นะครับ แล้วก็เจอรีวิวอะไรน่าสนใจนะครับ อยากให้ผมรีวิวอะไร ถ้าผมหามาได้เดี๋ยวจะมารีวิวให้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ HEBI RAIDEN out.